สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมารีวิวฝากกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่คนค่อนข้างตามหาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ จะเป็นตัวปากกานะคะ วี ไอ พี ของ Parker นะคะ Sonnet ศูนย์เจ็ด นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหัว Fountain Pen นะคะสำหรับตัวหัว Fountain Pen ตัวนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สีที่เราจะพูดวันนี้นะคะ จะเป็นตัว Lacquer Black ดำเงานะคะ อะไหล่เงินนะคะ เดี๋ยวดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค ก็สำหรับตัวด้ามรุ่นนี้นะคะ ลักษณะเป็นตัวไซส์แบบนี้นะคะ สีดำเงานะคะ อะไหล่สีเงิน ของรุ่น Sonnet ศูนย์เจ็ด นะคะ ตรง Parker นะคะ ตรงนี้จะมีคำว่า Parker นะคะ ชื่อโมเดลของเขานะคะ Sonnet นะคะ แล้วก็ตามด้วย France นะคะสำหรับตัวนี้อ่าแหนบก็เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราลองเปิดดูตัวปลอกนะคะสำหรับตัวด้านในนะคะอ่าหัว Fountain Pen ก็จะมาแบบนี้ มีคำว่า Parker นะคะสำหรับขนาดของตัวไซส์หัวของเขานะคะ Parker จะแถมมาเป็นขนาด M นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะแถมตัว converter ลูกสูบมาให้ด้วย เดี๋ยวเราลองหมุนดูอ่าด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีคำว่า Parker อ่าตัวนี้ก็จะเอาไว้ใช้สำหรับสูบหมึกนะคะ เวลาสูบหมึกเราก็ไล่อากาศออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะถอดออกได้นะคะ ในกรณีที่เราไม่ต้องการใช้หมึกแบบสูบนะคะ เราสามารถใช้หมึกแบบหลอดสำเร็จ หมึกหลอดสำเร็จก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ มีขายตามทั่วไปนะคะ ในเอ่อพวกตามช็อปนะคะ หรือว่าร้านออนไลน์นะคะ ที่ขายของแท้นะคะ ในหนึ่งแพ็กเกจกล่องของตัว Parker หมึกหลอดนะคะ ก็จะให้มาห้าหลอดนะคะ สามารถใช้ได้ห้าครั้ง คือไม่ใช่ห้าครั้งเนาะ สามารถเติมได้ มันมีทั้งหมดห้าหลอด ในหนึ่งหลอดเนี่ยก็ใช้ได้ค่อนข้างนานมากๆนะคะ แล้วก็มีสีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินหรือว่าสีดำก็ได้เช่นเดียวกันอ่าอันนี้สำหรับบางท่านเนี่ยอารมณ์การใช้หมึกซึมนะคะ ก็ชอบที่จะใช้การสูบหมึกเนาะ เวลาที่เราสูบหมึกเราต้องใช้ตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะคะด้วยนะคะ แล้วก็หมึกขวดเนี่ยอของ Parker เขาก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสีดำหรือว่าสีน้ำเงินนะคะ ก็สามารถซื้อหมึกขวดอย่างนี้ได้ หรือว่าบางท่านเนี่ยอยากจะลองอใช้หมึกของแบรนด์อื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะ Montblanc Lamy Sheaffer Waterman นะคะ ก็สามารถใช้หมึกขวดด้วยกันได้นะคะ เพราะว่าเราสูบเราต้องการแค่ตัวน้ำหมึกตรงนี้เนาะ แล้วเราสูบผ่านตัว converter ตัวนี้นะคะ แต่อย่างหมึกหลอดเนี่ยเราต้องใช้เป็นของแบรนด์ของเขานะคะ เพราะว่าไซส์ของตัวไซส์ของหมึกหลอดเนี่ยมันจะพอดีกันกับตัวแบรนด์ที่เราซื้อตัวด้ามปากกานะคะ โอเค ก็สำหรับรุ่นพวกนี้นะคะเป็นโลหะทั้งด้ามนะคะ ด้านในเนี่ยมีส่วนผสมของทองเหลืองนะคะ อย่างตัวเนี้ยเราเวลาทำเป็นของขวัญหรืออะไรนะคะค่ะ เราก็สามารถที่จะทำชื่อได้นามสกุลได้ชื่อย่อชื่อเล่นนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ การเลเซอร์เนี่ยจะแตกต่างกับการแกะสลักอย่างนี้ใช้วิธีเลเซอร์นะคะ ก็สามารถทำได้ไม่ได้มีจำกัดตัวอักษรนะคะ เราก็เลือกฟอนต์ได้หลากหลายนะคะ อ่าอีกส่วนหนึ่งนะคะ ในส่วนของปลอกของ Sonnet ศูนย์เจ็ด นะคะ body ตัวนี้นะคะเขาออกแบบมาตรงกลางจะตัดด้วยอะไหล่สีดำแล้วก็ล้อมรอบด้วยอะไหล่สีเงินนะคะ ตามสีเดียวกันกับตรงแหนบนะคะ ลักษณะของตัวลูกศรของ Sonnet ศูนย์เจ็ด นะคะ จะยังเป็นโมเดลแบบนี้นะคะ มีประมาณ ห้า แฉกนะคะ คันธนู คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของ น้ำหนักกันบ้างนะคะ ว่าตัวนี้ตัวนี้เรามีตัวลูกสูบอยู่ในด้ามแล้วนะคะ แต่เรายังไม่ได้สูบน้ำหมึกนะคะ น้ำหนักขนาดที่ยังไม่ได้สูบหมึกนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดจุดแปด กรัมนะคะ ก็ถือว่าน้ำหนักไม่ได้หนักจนเกินไปนะคะ ก็สามารถที่จะพกพาได้สะดวก แล้วก็ความยาวของตัวด้ามรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่อ่า จะอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดสอง เซนติเมตรนะคะสำหรับความยาวตัวด้ามนะคะ ความอ้วนก็น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้เลยค่ะ สิบ มิลนะคะ อยู่ประมาณ สิบถึงสิบ สิบจุดเก้า มิลนะคะ แพ็กเกจกล่องของเขานะคะ มาเป็นกล่องหนัง body สีทองแบบนี้นะคะ อ่า เวลาใส่ออกมากล่องเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดมาด้านในนะคะ ก็จะมีส่วนของใบรับประกัน ของ Parker นะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นรุ่น Sonnet ศูนย์เจ็ด นะคะ Fountain Pen นะคะ ปกติเนี่ยเวลารุ่นนี้นะคะมากับตัวด้ามเขามีตัวด้ามมีกล่องมี converter นะคะ แล้วก็น้ำหมึกเขาไม่มีให้นะคะ น้ำหมึกก็เราก็สามารถที่จะหาซื้อได้อย่างที่แจ้งก็คือเป็นหมึกขวดนะคะ หรือว่าหมึกหลอดอ่าก็หาซื้อได้นะคะสำหรับใช้ร่วมกันกับปากกาตัวเซตนี้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะคะ ปากกา Sonnet ศูนย์เจ็ด Lacquer Black CT Fountain Pen นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่คนตามหาค่อนข้างเยอะนะคะอ่าสำหรับตัว Fountain Pen ก็จะมีหลายสีไม่ว่าจะเป็นด้ามสีเงิน ด้ามสีดำเงา สีดำด้านนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะค่ะ ก็สำหรับท่านใดนะคะ มีคำถามในเรื่องของปากกานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวด้ามปากกาหรือว่าตัวน้ำหมึกนะคะ สามารถคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์นี้ได้นะคะ หรือว่าทักมาในส่วนของ inbox ได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทางทีมงาน penbrandname นะคะ ก็ขอฝากรายละเอียดไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกัน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ